สวัสดีครับสำหรับ คลิปวันนี้นะครับ ก็เป็นการเอา vespa มาซ่อมนะครับก็มาอัปเดตกัน เนื่องจากว่า คราวก่อนผมเอาไปขี่แล้วก็ มันมีน้ำมันเครื่องหยดลงมานะครับแต่มันก็หยดมานานแล้ว ก็มัน ซึมออกมาไม่ยอมหยุดเลยก็เลยตัดสินใจเอามาให้ พี่สายชลดูนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่อู่พี่สายชล แล้วก็ หลังจากพี่สายชล เขาได้แกะดูนะครับก็มาไว้ตั้งแต่วันศุกร์แล้วเนาะก็อันนี้ก็มาดูเมื่อวัน อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ แล้วก็พี่สายชลก็บอกว่า แกนสตาร์ทมันไม่ค่อยดีนะครับเคยผ่านการเชื่อมมา เป็นสาเหตุให้ไอ ตัว น้ำมันมันซึมออกมาตรงแถวๆกับ แกนสตาร์ทนะครับก็เลย ตัดสินใจ ทำให้มันจบๆนะครับก็เลย โอเวอร์ฮอลเครื่องใหม่นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ได้ถอดเครื่องไปให้โรงกลึงแล้วนะครับ หลังจาก เอาไปให้โรงกลึงแล้วก็จะเอามาทำความสะอาดนะครับ อันนี้ก็เป็นลูกสูบนะครับ ดำมาก แล้วก็อันนี้ก็เป็น ไอ้ คาร์บูเรเตอร์นะครับมาดูลูกสูบกัน อันนี้คือประกอบเครื่องใหม่
แม่นแม่น
อันนี้เอาไป ล้างมาแล้วครับ
ล้างเรียบร้อยแล้วรถประกอบ
เข้าโรงกลึงเรียบร้อย
แม่เข้าโรงกลึงมาเรียบร้อยแล้วเขาก็ล้าง อาจจะล้างแบบ ล้างน้ำมันเบนซินแก๊สโซฮอล์91อาจจะมาล้างโดยแช่น้ำยา
อ๋อ
บางคนจะไปเต้นล้างแบบแช่น้ำยา แข็งเนื้อแข็งมันจะซีด ให้อย่าพยายามให้มัน เดิมๆ
ตรงดำๆนี่คืออย่างไร
ตรงไหน
ตรงดำๆที่เยิ้มๆนะ
อันนี้น้ำยาเชล็ก
อ๋อ
น้ำยาทำยาที่เราใส่กับตัวนี้
กันซึมมัน
แม่นแม่น อันนี้ถ้าเจอไปแห้งไปมันก็เกาะเกาะเกาะไปเลย
อ๋อ ครับสำหรับ EP หน้านะครับเราก็จะ มาดูเครื่องหลังจากกลับมาจากโรงกลึงนะครับ ว่าจะเป็นยังไง แล้วก็มาดู วิธีการล้างกันนะครับ อาจจะถ่ายมาไม่ครบนะครับยังไงก็รอชมนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ